มัน pedah นะครับทุกคน Pedah, pedah. สวัสดีครับ พบกับผมช่องฮัม D CHANNEL นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวมาม่าเผ็ดครับ นี่นะครับทุกคน มันคือมาม่ายี่ห้ออะไรนี่ เขาบอกว่ามาจากมาเลเซียนะครับทุกคน มันคือฮาลาลมาเลเซียนะครับ ก็วันนี้ก็ผมจะมา ไม่ใช่จะมารีวิวอย่างเดียวนะครับทุกคน ผมก็จะมากินด้วยนะครับ ว่าจะมาทดลองกินว่ามันเผ็ดขนาดไหนนะครับทุกคน แล้วก็ลักษณะมันก็เป็นมาม่า ก็ใส่มาม่าก็เป็นสีดำๆนะครับทุกคน นี่ สีดำๆนะครับทุกคน ทุกคนบอกว่าเห็นคลิปใน YouTube ของคนอื่นทำกันว่ามันเผ็ดจริงๆ ผมก็จะมาลองกินเองนะครับ จะมาทดลองเองนะครับ จะกินเพื่อทุกคนนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ก็ยังไม่แกะนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็ผมจะเทน้ำร้อนใส่นะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน เรามาเปิดซองกันเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผม <coughs> จะกินหนึ่งถ้วยนะครับทุกคน เก็บไว้หนึ่งถ้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้นะครับทุกคน เหมือนกันแหละนะครับ ง่ายๆ แกะแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ ทิ้งขยะนะครับ แล้วก็นี่ครับทุกคน พอแกะก็มันจะดูชัดเจนว่า เห็นชัดว่ามันอร่อยขนาดไหนนะครับทุกคน นี่ดูนะครับทุกคน อร่อยมากนะครับ ดูภาพก็มันเป็น เฮ้ย น่ากลัวนะครับ เป็นมาม่าใส่สีดำนะครับทุกคน แล้วก็มีพริก แล้วก็มีไก่นะครับทุกคน เดี๋ยวจะเสียเวลานะครับทุกคน เรามาลองทดลองกินกันเลยนะครับ ลงมือทำกันเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเราจะเปิด ฝาของมันนะครับ แล้วก็มี มันก็มีอะไรนะ มันก็มีวิธีเปิดนะครับ นี่นะครับทุกคนนี่ เห็นไหมครับ กล้องโฟกัสไหมครับ นี่นะครับ นี่ เป็นวิธีเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ถูกวิธีนะครับทุกคน โอเค ได้นะครับ ก็ ในถ้วยก็มันจะมี สองอันนี้ครับทุกคน พับได้นะครับนี่ นี่ไงครับ นี่ จะเปิดนะครับ แล้วก็มันจะมี นี่นะครับทุกคนนี่ นี่แล้วนี่ถุงปรุงนะครับปรุง ของมาม่านะครับ นี่นะครับ สีดำไปเลยนะครับทุกคน ตั้งไว้ตรงนี้นะ ตั้งตรงนี้ก็ได้นี่ เดี๋ยวผมจะเท น้ำร้อนนะครับทุกคนเทน้ำร้อนเข้าในนี้นะครับประมาณ กี่นาทีนี้ ประมาณ3 นาทีนะครับทุกคน โอเคนะครับ นี่นะครับทุกคนนี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมต้องปิดฝามันนะครับ ที่ได้มัน อบนะครับอบ ใส่มาม่านะครับให้นุ่มนะครับ อบใส่มาม่าให้นุ่มนะครับทุกคน รอนะครับ ประมาณ3 นาทีถึง5 นาทีนะครับ ต้องรอนะครับทุกคน วันนี้ก็ผม เตรียมอันนี้ด้วยนะครับของหวานนะครับเป็นเค้กนะครับ เดี๋ยวกินมาม่าเผ็ดแล้วก็ผมจะกินอันนี้เลยครับทุกคน เพื่อดับเผ็ดนะครับโอ้ สงสัยมันจะดับเผ็ดได้ เต็ม 100% นะครับทุกคน ลองดูนะครับทุกคน รอนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้หมดเลยนี่ แล้วก็นี่มีน้ำนี่นะครับทุกคน เป็นน้ำข้นนะครับ โอเค แล้วก็น้ำแข็งนะครับทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆบ้านของผมนะครับทุกคน มีต้นไม้นะครับ รอบๆนะครับ แล้วก็มี ต้นยางนะครับทุกคน ก็บรรยากาศก็ สดชื่นนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน ผมก็มากิน มาม่ากลางป่านะครับทุกคน <laughs> ก็ไม่ใช่กลางป่าเท่าไหร่ แถวแถวบ้านนะครับ ใกล้ๆกับบ้านนะครับทุกคน โอเค เรามารอนี่ กี่นาทีหรือเปล่าเนี่ย กี่นาทีแล้วนี่ โอเคนะครับทุกคน ผมก็ นี่ก็ได้เวลานะครับทุกคน ครบประมาณ 3 นาทีนะครับทุกคน เดี๋ยวก็ผมจะเปิด สุดถึงนี้นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน หน้าตามัน จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน เป็นเส้น สีดำเลยนะครับทุกคน ใส่ซองนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเทน้ำแล้วเมื่อกี้ ให้มันแบบเหลือ นิดเดียวนะครับ นี่นะครับทุกคน ดูนะครับ นี่ อันนี้แหละเผ็ดนะครับทุกคน นี่อันนี้นะครับทุกคน ใส่ให้หมดนะครับทุกคน นี่ นะครับ แล้วก็ผมจะเขย่านะครับ อุ้ย น่ากลัวมากนะครับทุกคน ผมใส่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน เป็นสีแดงนะครับทุกคน ได้เวลากินนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน นี่ เป็นเส้น ดำๆนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตอนยังไม่โดนน้ำแล้วก็มันจะเป็นสีดำนะครับเพราะมันโดน ของปรุงก็มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ลองกินนะครับทุกคน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ยังไม่เผ็ดนะครับทุกคน ยังไม่เผ็ดนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็ เผ็ดจริงๆนะครับ นี่นะครับ เหลือเยอะนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน นี่ เป็นเส้นสีดำเลยนะครับทุกคน เริ่มแล้วเริ่มเผ็ดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคนผมกินมาม่าเผ็ดนะครับทุกคนกดไลค์กดติดตามเลยนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อ ทำ คลิป ใหม่ๆนะครับนี่นะครับ ผม ทดลองกินเพื่อ FC ทุกคนนะครับ นี่นะครับ สงสัยต้อง เตรียมน้ำนะครับทุกคน นี่นะครับ ปากผมแดงใช่ไหม ใส่เผื่อไว้ ก็มาม่านี่ก็เผ็ดจริงๆด้วยนะครับทุกคน เด็กๆผมแนะนำนะครับ อย่าไปกินเล่นนะครับทุกคนเผ็ดจริงๆ ขณะผมเนี่ย ชอบกินเผ็ดนะครับ ก็ยังเผ็ด เผ็ดมากนะครับทุกคน แต่ว่า จะกินเนี่ยเพื่อทุกคนนะครับ นี่นะครับทุกคน เผ็ดได้ว่าไหมไม่เป็นไรนะครับ อร่อยนะครับอร่อยจริงๆนะครับ รสชาติ มันจะเข้มข้นนะครับมันๆนะครับแล้วก็ใส่เส้นมาม่าก็มัน จะนุ่มๆนะครับ เป็น อะไรนะ นุ่มๆนะครับ นั่นแหละ ไม่ได้ใกล้นะครับเผ็ดจริงๆนะครับทุกคน กินน้ำก่อนนะครับทุกคนไม่ไหว นี่ มีอีกนะครับทุกคนผมจะกินให้หมดนะครับ แต่ว่า ถ้วยหนึ่งไม่ไหวนะครับทุกคน โอ้ พอกินน้ำมันจะเผ็ด เพิ่มนะครับทุกคน สงสัยต้องกินน้ำไม่ได้ กินต่อนะครับ ดูนะครับ ตัวผมสั่งเลยนะครับ ดูปากของผมนะครับ ได้ดูตานะครับทุกคน ผมเผ็ดจริงๆนะครับทุกคน ไม่ได้ล้อเล่นนะครับไม่ได้ พูดเล่นๆนะครับทุกคนเผ็ดจริงๆนะครับทุกคน แต่ว่าเผ็ดก็อร่อยนะครับ ว้าว นี่คือ มาม่าจาก ประเทศมาเลเซียนะครับทุกคน ดูนะครับทุกคน นี่ดูนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน สองช้อนสุดท้ายนะครับทุกคน สั่นไปเลย นี่นะครับ นี่นะครับทุกคนนี่ นี่เราผม มารีวิวเพื่อทุกคนได้ดูกันนะครับ ได้ชมกันดูว่ามาม่าเผ็ดมันเผ็ดจริงไหม ว่าเผ็ดจริงๆนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน น้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะกินนะครับทุกคน เพื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ ดูนะครับ มือสั่นเลย หมดแล้ว นี่นะครับ หมดแล้วนะครับทุกคนนี่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะดับเผ็ดกับนี่นะครับทุกคนเคฟนะครับ เคฟหวานนะครับ ออกน้ำจมูกเลยนะครับทุกคน โอเค กินน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเทน้ำเพิ่มนะครับ ใส่น้ำแข็งก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคน ว้าว อร่อย อร่อย อร่อยแต่ว่าเผ็ด เผ็ดแต่ว่าอร่อยนะครับทุกคน อร่อย อร่อย แต่ว่าเผ็ด เผ็ดแต่ว่าอร่อย <laughs> ครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะกินอันนี้นะครับ กินเคสกัด เพื่อดับเผ็ดนะครับ นี่นะครับทุกคน เค้กก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ดูนะครับ ผมจะดับเผ็ดให้ได้นะครับ ดูนะครับ หายแล้ว หายแล้ว ตาผมแดงได้ไหมทุกคน เค้กก็ อร่อยดีนะ เค้กนี้ก็สามารถ ดับเผ็ดได้นะครับทุกคน ถ้าใครกินมาม่านี่ก็ ซื้อเค้กเผื่อไว้นะครับ เพื่อ ดับเผ็ดไม่ให้เผ็ดนะครับ อร่อย อร่อยมากนะครับทุกคน โอ้ย กระเด้ง น้ำแข็งกระเด้งนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน ผมก็แค่อยากจะมารีวิว แล้วก็มาทดลองกินว่า มาม่า อันนี้เผ็ดจริงๆไหม ผมก็ลองมาแล้วนะครับ เผ็ดจริงๆนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องฮัม D CHANNEL ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปที่ผมอัปเดต นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ ลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ